คุณโอเลยบอกว่า ได้ได้ได้แต่คุณต้องกอดผม กอดนี้สบายมากผมกอดได้อยู่แล้ว แล้วคราวนี้เขาก็เติมข้างหลังเองว่ากอดแบบดูดดื่ม ดื่มด่ำอะไรของมันนะ ผมก็เลยทีแรกผมลังเลแล้วเอ้าไม่เป็นไรผมว่าคนไม่ถึงหรอกไม่ถึงหมื่นรวมกันมันกลุ่มรายวันไม่ถึงหมื่นหรอก ไปไปมากลุ่มรายวันถึงหมื่น ก็เลยต้องมากอดแบบดูดดื่มดื่มด่ำ ขิงคืออะไรเนี่ยเนยแนมเนยนามนีม แล้วพอแล้วพอตอนจะกลับใช่ไหมบอกว่ามาอัดคลิปแม่ กอดกอดมากอดมา กอดเลยนะกอดเลยนะเดี๋ยวจะยืนกลางแขนเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า แล้วจะมาเขินอย่างเดียวเนี่ย